สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาดูไร่มันสำปะหลังครับขุดหัวนะครับออกมาดูพบว่านะครับรากรอบตัวหัวรอบด้านครับขนาดกำลังพอเหมาะเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็คนที่พาเรามาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาริวันเหล่าชัยค่ะ
พี่มาริวันเหล่าชัยนะครับตรงนี้แปลงมันสำปะหลังของพี่ กี่ไร่ครับ
16 ไร่ค่ะ
16 ไร่นะโอเคเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยุพพรพลภัยค่ะ
คุณยุวาพรตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลโนนหมักเค็งค่ะ อำเภอวัฒนานครค่ะ จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วเลยนะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาคุยกับเจ้าของแปลงนะครับ มันสำปะหลังของเรานะครับอันนี้พันธุ์อะไรเอ่ย
เกษตรค่ะ
พันธุ์เกษตรเนาะนะครับอายุกี่เดือนแล้วครับ
4 เดือนค่ะ
4 เดือนแล้วเดี๋ยวเรามาดูหัวกันอีกรอบนึงครับนี่ครับ นี่ฮะโอ้โหไม่ธรรมดาทีเดียวครับนะครับ นี่ทั้งรากหากินแล้วก็หัวนะครับสะสมแป้งนะครับชัดเจนมากนะครับเห็นแบบนี้พึงพอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะครับดีกว่าทุกปีไหม
ดีกว่าค่ะ
ที่มันดีกว่าเพราะอะไรครับ
ตัวนี้ค่ะ
เอามาใช้เหรอครับ
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
3 ครั้งแล้วค่ะ
3 ครั้ง มีใช้โฟทีอย่างเดียวหรือใช้อย่างอื่นด้วย
4Tree อย่างเดียวค่ะ
นะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ยังเลยค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวก็ต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่มีโอกาสที่คิดว่าจะลดต้นทุนไหมครับ
มีโอกาสลดค่ะ
มีโอกาสลดต้นทุนเนาะโอเคนะครับแล้วแบบนี้จะฉีดต่อไหมครับ
ต่อค่ะ
เห็นจากสภาพต้น รากหัวมาขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับ คิดว่าระดับความพึง พอใจเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
ตอนนี้ยังไม่เต็มร้อยนะคะ <laughs>
เอาเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดี
เอาสัก 90 ก่อนนะ
90ก่อนเดี๋ยวพอเก็บผลผลิตเดี๋ยวมาว่ากันว่าจะเต็มร้อยไหมนะครับแต่ตอนนี้ถือว่านะครับมาในระดับที่พึงพอใจระดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับของจริงครับนะเรามาถ่ายแปลงจริงๆพื้นที่จริงๆอ้าวคุณเอ๋มาเห็นของเพื่อนแล้วเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ 4Tree ของเรา
สุดยอดมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูเนาะว่าแปลงนี้จะได้ผลลัพธ์ดีกว่าทุกแปลงทุกปีไหมนะครับปีก่อนๆได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับ16
ค่ะ
ไร่
ปีก่อนๆแล้วมัน จะว่าได้ยังไงล่ะ เพราะว่ามันไม่ถึง 5 ตันน่ะ
ต่อไร่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับแล้วปีนี้ที่เราเห็นลักษณะต้นแบบนี้หัวมาแบบนี้คิดว่าดีกว่าทุกปีไหม
คิดว่าดีค่ะ
โอเคเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรปลูกมันสำปะหลังมีผลลัพธ์ที่ดีๆแบบนี้นะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของผลผลิตวันนี้ผมณัฐพงษ์
ค่ะ
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ